ฝันว่าจังไดค่ะปู่
นี่มันฝันเห็นโลงนี่ เห็นโลงศพ
อันนี้ปู่ฝันเห็นโลงนะคะ
แล้วก็ให้เก่าละมันคน บัวนั่น ก็เพิ่นอยากบอก แล้วก็คือเก่าบอกแล้วก็บอกว่าเฮาฝันเห็นบ่แม่นเด้
ค่ะ อันนี้ปู่กำลังเล่าความฝันให้ฟังนะคะ ฟังแล้วก็ตีความหมายนะคะ ตีความหมายเอานะคะ
อันนี้เฮ็ดไอ้ฐานพระเนาะครับเนาะ
ค่ะปู่ก็ทำทานพระด้วยเล่าความปู่เล่าความฝันหรือเอ็น <laughs> นิมิตให้ฟังด้วยนะคะ ตอนเนี้ย
ฝันว่าโลงศพเขาแยกโลงศพกันออกคนละชิ้น
ครับ
โลงศพมัน โลงเดียวแล้วเขาแยกกันคนละชิ้น
ครับ โอ้ฝันว่าปู่เห็นโลงศพโลงหนึ่งบ่ครับมีคนอยู่ในหั้นบ่ล่ะปู่
คนตายอยู่หั่นละอยู่ในโลงละแต่ว่าบ่เห็นว่าเขาว่าตาย ในโลงหั่นละ
เขาว่าเนาะก็เลยได้แยกชิ้นส่วนโลงบ่ครับ
โลงอันนี้มันเขาสิหามไปนะหามไปสองเที่ยนะโลงเดียวนะ
อืม
เขาแยกกันออกเอาเขาแยกกันโลงนะ
ครับ
ตัดเครื่องว่าเทภาษาอีสานเขาว่าตัดเครื่องไป
จ้ะ
ครับ
ตัดเครื่องโลงน่ะ
ครับ
มันเป็นสองชิ้นมั้ย
ครับ โอ้ตัดครึ่งโลงเป็นสองชิ้นนะครับ โลงศพก็ศูนย์นี่แหล้ว024 042นี่บ่ปู่
จักแล้วมึงเจ้าตีเอาจน
<laughs>
ผมว่าตีให้เด้
ครับให้ตีเอานะครับเนาะ
ปู่เล่าความ ฝันให้ฟังแล้วก็ตีเอานะคะ
โลงนี่มันเป็นหยังมึงเจ้าก็ตีเอา
ครับ
โลงสองอันนี่ อันเดียวมีสองอันเนี่ย
อ๋อ อันเดียวมีสองอันนี่นะครับเนาะ โลงศพนี่ก็ผมคิดว่าสิเป็นศูนย์เนาะ402 424นี่ล่ะปู่4024นี่ล่ะ24นี่ล่ะคิดว่า นะครับ กำลังสิเฮ็ดฐานพระ
ออกแบบ
ออกแบบฐานพระ
ครับปู่ก็กำลัง ทำฐานพระนะคะ ค่ะใครที่
นะครับ
อยากร่วมบุญนะคะ อยากร่วมบุญวางรากฐานนะคะ
คนถือ มีบ่ซื้อมือเจ้าบ่เนาะมือเจ้าบ่เจ้าก็ได้
ค่ะก็ช่วยทำ ฐานพระกับ
ฮะ
ปู่กระเบื้องแตกได้นะคะ
คนเบิ่งร้อยกว่าคนอยู่ปู่
ลองว่ามีผู้ซื้อ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยท่านเหรอ
มีคนดูแต่ไม่มีคนซื้อค่ะปู่
FC หน่อยนะ FC หน่อยก็หมูมีคนไหนติดตามร้อย มีคนเบิ่งร้อยกว่าคนหนึ่งแหมปู่ในคลิปแหม เบิ่งหลายๆนั่นก็ไคเนาะปู่เนาะ
ปู่ฝันเห็นกะโหลงนะฝันเห็นกะโหลงสองกะโหลงมีศพอยู่ในกะโหลงนะคะแต่
เรื่องไหนเขาเจ้าก็ บ่ดังอยู่เขาเจ้าบ่
ในความฝันคือกะโหลงแตกนะคะแตกเป็นสองชิ้นนะคะ
เขาเจ้าบอกติดตามบ่บัด
ครับ
บอกติดตามที่แต่ว่าซื้อวะ
อืม
เออบอกติดตามบ่ซื้อบ่เชื่อกัน
ครับ
บ่เชื่อกันนี่สิมา นั่นน่ะ บ่เชื่อเขาบ่อยากบอกฟังแล้วบ่เชื่อ เอาไปเด้อเจ้า
ครับ
ตีเขา
อ๋อสิเท เฮ็ดแบบสิเทปูนอยู่ตรงนี้นะครับ
เขาตีบ่คือมื้อเจ้าเขาจะบ่ตีให้มื้อเจ้า
อืม
โลกก็ตีเป็นเจ็ด
อ๋อ ปู่ตีเป็นเจ็ดว่าติ
บางหันก่อยฝันนั่น <coughs> คืนรุ่นข่อยฝันว่าได้ เดี๋ยวเงินล้อหาอยู่ในกะโหลง
อ๋อเงินรอหาในกะโหลก
บางหันบาง ไป
งวดที่แล้วนี่บ่ครับ
แม่น
วันที่ออก05เนาะปู่
เดี๋ยวเงินล้อหาก็บ่หมุนที่มือสิ
โอ้
หมุนก็เป็นศูนย์นี่แล้ว
ครับ
ลงก็เป็นเจ็ด
ครับ
บนทั้งบนทั้งล่างถือเบิด
ครับ
07ก็ได้ 05ก็ได้
ครับ ครับ
905ก็ได้
แต่ว่าผมตีไปหันก็
อันนั้นมันกด
เจ็ด กดหัน
อันนั้นมันกดต่างหาก
ค่ะ
705นั่นก็ที่ว่าปู่ภาวนาอยู่ในกดหันก็ เข้าทั้งบนทั้งล่าง
เขาทั้งบนทั้งล่างกันแต่ว่าคน
ครับ
บอกให้ตีเอาเด้อเงินเหรียญหาว่าหารเป็นหยัง
ครับ
ข่อยหมุนใส่มือจังซี่เนี่ยข่อยว่าน่ะ
ครับ
มือก็เป็นหาอยู่แล้ว
ครับ
เหรียญก็เป็นศูนย์
อ๋อนะครับเนาะ
คนบ่ใส่ใจเอาบ่ได้หรอก
ครับ
วันนี้คือกันมันก็เป็นหามันก็เป็นเลขนั่นแหละ
ครับ
แต่ผู้เอาเป็น
ก็คือ ปู่เพิ่นเล่าความฝันให้นะครับเนาะก็ตีเอานะครับ เผื่อมีโชคมีลาภนำเพิ่นนะครับ
ข่อยมันบ่เคยฝันเที่ยดอกข่อยฝันมันหาก็ได้
ครับ
แล้วคน บ่เชื่อความฝันข่อย
ครับ
เราข่อยฝันหลายเหมือนกันนี่
ครับ
คือโยมโยม
อาการตัวเก่าเนาะปู่เนาะฝันอันใดก็ตีได้เลขตัวเก่าเนาะ
ฮะ มีตัวเก่าหั่นล่ะ
ครับ
เดี๋ยวเด้อมึงเจ้า ลงศพสองลงมันเป็นหยัง
ครับ
มวยสองลงหรอกลงเดียวละเขาแยกกันมา
ครับ
หนึ่งกะโหลงแยกเป็นสองกะโหลงใช่ไหมปู่ คือว่ามันแตกใช่ไหมคะกะหนึ่งกะโหลง
บ่แม่นเขาตัดเชิงเขาที่นะลงที่นะ
โอ้กะ
ค่ะ
เขาตัดเชิงเขาตัดเชิง
ลงตีตัดเทิงอ๋อ
โอ้เขาตัดครึ่ง
ไปคนละสิ้นออกไปเสียละเสียนะ
ไปคนละเส้น
แล้วไปน้ำกันแต่ว่าออกไปคนละสิ้น
เออ
ค่ะ
กะลงอันหนึงนี่มีสองชิ้น
จ้า
วางตำรวจ
นะครับ
กะโหลงหนึ่งกะโหลง
แต่ว่าปู่นี่ตีเป็นเจ็ดนะครับเนาะ
ผ่าเป็นสองชิ้นนะคะ
ลงนี่เป็นเจ็ดนะครับ แต่ว่า น่าสิเป็น407ก็ได้นะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับงวดนี้นะครับ น่าจะเป็น407แต่ว่าทาง
คอยตีมันได้ตีละอย่างสองมันได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ ครับ
แต่คอยตีบ่คือหมูเจ้าตี
ค่ะเอา
อ๋อ ครับ
คอยตีเป็น 77แล้วก็ 4 4 7
ความหมายปู่นะคะ
อ๋อ 47 กับ77
47เนาะค่ะ
มัน
นะครับเนาะ
ร่วมกันเป็นสี่น้ำสี่สองอัน
77
ครับ
ค่ะ
ร่วมกันคือน้ำเจ็ด
ครับ
มันเป็นสี่เหลี่ยมกับ4 4 4 4 7ก็ได้
ครับ อ๋อ
447 นะคะ
7 7ก็ได้
447ก็ได้นะครับเนาะ
2 2 2 4ก็ได้นะ
ครับ 24ก็ได้นะครับ
จ้ะ
เนี่ย
247ก็ได้เนาะปู่
แม่นคอยก็ตีว่าคอยตีเด้
047 447 นะคะ
ครับ
แต่ว่าโตเขาได้แล้วคอยก็ตีให้มุเจ้าซื้อ
จ้ะ
ครับ
คอยตีให้มุเจ้ามีปัญหา ให้คิดเอาซื้อ
อ๋อ
จ้ะ
แต่ว่าโตเขาได้แล้วล่ะ
เอาปัญหาไปคิดเอาเนาะปู่เนาะ
โอ้
แต่ว่าปู่นี่สิ
ฮะ
ให้มาทำคลิปมื้อใดเนาะครับมื้อแท้ๆของปู่
บ่ท่านนี่บอกมือดอกเพราะว่าสิบ่ลงคลิปพุ่นเอง
อ๋อครับ
อืม
ข้อยสิคันลงอะลงแล้วก็
ค่ะ
ลงไปแล้วก็นั่นแล้วเขาเจ้าก็บ่นั่นมา
ครับ ก็คือ ลงไปแล้วก็
มีแต่ข่อยส่งไปน้ำลายเลย
ครับอ๋อ
ค่ะ
ข่อยมีไลน์เป็น200-300ไลน์พุ่นส่งไปน้ำลาย
ค่ะ
ครับ
พุ่น
ก็คือส่งให้ญาติโยมทาง LINE เอาเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
แม่น ไฟบ่นี่นั่นนะก็บ่ดัง
ครับ
ค่ะ
ลง YouTube ไปเขาว่าบ่ได้สิลง YouTube เพิ่นว่าโทร
ค่ะ
ครับ
มาถามเขาคนนั้น แต่ลงมาแล้วก็ว่าบ่เห็นหรือว่ามาโทรมาคือเก่าแหม
ว่าบ่เห็นว่าติ
ค่ะ อืม
บ่เห็นบ่ได้เปิดเบิ่งเปิดแล้วเปลี่ยนเป็นน้ำตามันอยากขอของข่อยมันเดี๋ยวไป
เออเพิ่นอยากเว้านำเนาะ
<laughs>
เออ ผมจักหัวอยู่หรอกขึ้นว่าอยู่หรอก
เออ
ครับ
บ่เห็นหน้าเพิ่นหั่นบ่เห็นจักผู้ใดลงหั่นว่า
เออ
ครับ
บ่เห็นบุญกระโศกบ่เห็นผู้หญิงผู้นั้นเว้าไปล่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมแท้ๆเจ้าของอยากเว้านำพระ
อยากขอ จากปากพระ
ค่ะ
ครับ
นี่ใช่
ค่ะนี่นะคะพระอาจารย์ก็
อืมนะครับหลวงปู่นะครับนะกำลัง
ได้ทำฐานนะคะ ค่ะได้ทำฐานเอาไว้พระเนาะค่ะ
ทำฐานพระนะครับ ตรงนี้ก็จะก่อขึ้นงามๆนะครับ แล้วก็จะได้เทพื้นเทหยังนะครับ จักหน่อยนะครับเนาะเฮ็ดงามๆ
ค่ะปู่ก็นิมิตฝันนะคะนิมิตฝันเห็นกะโหลงหนึ่งกะโหลง
คนอยู่ใกล้บอกว่าซอยนี่ผู้ใดมีใจศรัทธา
ผ่าซีกเป็นสอง
ครับ
แผ่นนะคะผ่าซีกเป็นสอง
สร้าง
ผู้ใดเป็นช่างเด้อก็มาช่วยหลวงปู่นะครับ
แผ่น หรือผ่าครึ่งนะคะ
ผู้ใดมาเฮ็ดงานนี่ได้ทุกคนเลย
หรือกะโหลงผ่าครึ่งนะคะปู่ท่านก็ได้ตีเป็น
ครับ ได้มาช่วยหลวงปู่อยู่นี่ก็ได้มีโชคมีลาภนำกันทุกคนนะครับเนาะ
447 หรือ247นะคะ ค่ะแต่เอดมินก็ตี
ครับ
407เนาะค่ะ ค่ะหรือ047นะคะ ค่ะปู่ท่านก็ได้ตีให้แล้วนะคะ247 447นะคะ
มันอั้นมันเอื้นมันซื้อบ่ได้เห็นบ่
ครับ
บอก905ร้อนอั้นซื้อบ่ได้นะ
ค่ะเอดมินไม่ได้เอากระดาษลงมาจากรถเนาะค่ะ
บ่เฮ็ดกันบอก
ค่ะเอดมินก็พูดให้ฟังแล้วนะคะว่า247
ครับ 247นะครับเนาะ
แล้วก็447นะคะเราเอดมินตีให้407นะคะ ค่ะยังไงใครที่เข้ามาฟังคลิปของแอดดาพารวยแล้วก็ เอากระดาษปากกาจดไว้เนาะค่ะจะได้ไม่ลืมกันนะคะต่องวดนะคะ ต่องวดวันที่16มีนาคม 2565 นะคะ ค่ะ FC หรือสายบุญท่านใด มี แรงศรัทธานะคะ ก็มาช่วยหลวงปู่กระเบื้องแตก ท่าน เทฐานพระได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะ ลงเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ หลวงปู่มาเว้าเบอร์โทรศัพท์ให้แน่ เผื่อมี คน
จำไม่ได้หรอกจำไม่ได้หรอกจำไม่ได้
พูดใส่คลิปจ้ะ จำไม่ได้
ต้องไปเบิ่งที่กุดไข่ก็สิได้
ค่ะยังไงก็เดี๋ยวจะทิ้งของแอดมินไว้ใต้คลิปเนาะค่ะเผื่อใครอยากร่วม เทปูนฐานพระของ หลวงปู่กระเบื้องแตกก็โทรเข้ามาได้นะคะ
ว่าแล้วเอาไม้มาใส่อยู่ประเทศเลย ไม่ข้าวอยู่
เทปูนแล้วก็จะได้เทกับ
บ่เอาใส่
ได้ปูกระเบื้องนะคะ
เขียนให้นะมีตัวใดแท้ก็
247
เนาะ
มึงเทตั้งเทิงนี่แม่มึงสิไปนั่นแหม
มือครับ เป็นหลักๆเนาะ
มึงบ่เข้าใจติ เขาจะไปเทลงพุท
ของเราตี407ค่ะอันนี้ปู่ก็ได้ตีให้เนาะค่ะ247 447
407แล้วก็
ตีให้ซื้อแล้วบอกว่าให้
427
จ้ะ
บอกว่าก็ตีให้ซื้อได้
อันนี้ปู่เพิ่นบ่ทันได้บอกนะครับงวดวันที่เท่าไหร่ก็
ค่ะ 16 มีนาคม ค่ะอันนี้ปู่เล่าความฝันหรือนิมิตฝันให้ฟังนะคะ ก็ตีเอานะคะ ตีเอาแล้วก็ แอดมินก็ให้หลวงปู่กระเบื้องแตกตีให้ด้วยนะคะหลวงปู่กระเบื้องแตกก็ตีให้247 447นะคะ
นี่นะครับก็เป็น งวดที่แล้วนะครับ507ตัวเดียวนะครับเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ ของปูกระเบื้องแตกนะครับงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้507ตัวเดียวนะครับ โอ้ยบ่ได้ถ่าย
ค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องของเอดดาพารวยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเนาะค่ะ
อันนี้ก็เป็น ตัวเลขงวดที่แล้วนะครับเนาะที่ปูกระเบื้องแตกเพิ่นให้ ก็ได้507ไปนะครับแอดมิน
ขอบคุณ FC ทุกท่านให้การติดตามและรับชมค่ะขอบคุณค่ะ
407
สวัสดีค่ะ